สวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับในช่องของแจ่มจรัส นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ฝายหนองหวายนะครับ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ เนื่องจากเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับ น้ำได้ ท่วมแถวนี้นะครับเนื่องจากฤดูฝนนะครับ ทำให้เขื่อนอุบลรัตน์ปล่อยน้ำออกมา ฟันจระเข้ตรงนี้ฮะไม่เห็นเลย นะครับน้ำท่วมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดเลยนะครับวันนี้น้ำลดแล้วนะครับ เราจะมาลองตามล่าหาปลากระสูบดูนะครับว่า จะมีตัวมาหรือเปล่าแต่โอ้โหเห็น ชาวบ้านนะครับมาหาปลาเยอะเลยครับแต่เช้าตอนนี้ก็ประมาณสัก6 โมงเช้านะครับ มีคนมาละเดี๋ยวเราลองลงไปดูข้างล่างกันครับว่าจะพอมีผลงานให้นานาได้รับชมหรือเปล่าครับ ไปเลยครับ โอเคครับเราก็ลงมาข้างล่างกันแล้วนะครับตรงนู้นก็จะมีชาวบ้านนะครับ เขาหาปลาอยู่นะครับน่าจะเข้า ใกล้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูตีโซนแถวนี้ดูนะฮะ ว่า จะมีตัวหรือเปล่านะครับ น้ำสวยครับน้ำกำลังสวยเลยฮะที่นี่ นะฮะเราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ บริเวณที่ตก ขยับห่างกับ ชาวบ้านนะครับลงมาหน่อยนึง นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับนะ ไปครับไม้แรก น้ำค่อนข้างยังจะแรงนะฮะ ไม่ต้องกอเร็วนะฮะกอช้าๆเพราะว่า น้ำนะครับจะ พัด นะครับเหยื่อให้ออก action อยู่แล้วฮะ จะมีตัวหลบตัวซ่อนอยู่หรือเปล่า เรียบร้อยฮะนะโอ้มีตัวฮะ มาแล้วครับ โห ไซส์ไหนเอ่ยปลาอะไร โหมาครับ กระสูบนะครับ กระสูบจุดครับนะ มาแล้วครับตัวแรก โอ้โห มีตัวจริงๆด้วยฮะชุบ โอเค เรียบร้อยครับนะ เนี่ยฮะ ชมหน้า ปลากระสูบเขื่อนหนองหวายฮะ หล่อที่สุดเลยฮะ โอเคนะครับ ได้แล้วครับแต้มแรกวันนี้ มีเชื้อแล้วครับ เดี๋ยวจะปล่อยแล้วฮะ มีเชื้อแล้วครับแต้มแรกนี่ฮะ ไปครับ มา ตัวที่สอง จะได้มาหรือเปล่า นะฮะ ตัวที่สองจะได้มาหรือเปล่า ไปรับชมเลยฮะ บรรยากาศดีเลยนะครับวันนี้ เช้าๆฮะ ผมก็จะค่อยๆก้าวไปทีละก้าวนะฮะก้าวออกไปห่างๆฝั่ง ยังไม่รู้เลยฮะว่า จะมีหินมีระดับน้ำตรงไหนแต่ตอนนี้ที่ยืนอยู่ก็คือเท่าประมาณสักหัวเข่านะฮะความลึกของน้ำครับ เนี่ยฮะแถวๆนั้นนะครับสวยมากเลยแต่ว่าติด ลุงป้าชาวบ้านครับ เขาหาปลาอยู่นะครับ เขามาก่อนแล้วนะฮะ ของเราก็เอาโซนนี้ไป เรียบร้อยอีกตัวฮะนะ นี่ฮะ มาแล้วอยู่ตรงนู้นนะฮะแถวๆตรงนู้นหลังหินอย่างที่ว่าฮะ เป็นไซส์จิ๋วฮะตัวนี้ ลากผ่านน้ำมาเลยฮะ ชูบ ชึบโอเคเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นกระสูบขีดครับ กระสูบขีด เมื่อกี้เป็นตัวแรกเป็นกระสูบจุดนะครับ แต้มที่2ฮะเป็นกระสูบขีดครับ สวยครับตัวนี้ โอ้ โหหางสีสดครับหางสีสดเลย สีหางค่อนข้างสดนะครับเป็นกระสูบขีดตัวจิ๋วครับไซส์จิ๋ว ไปตาม ลูกพี่มาหน่อย อยากจะเจอลูกพี่จังเลยวันนี้ นี่ฮะเขาอยู่แถวๆนั้นนะครับ เราก็จะซ้ำไปแถวๆนู้นเลย เรียบร้อยครับนะอีกหนึ่งแต้มครับโอ้โห ตัวนี้แรงใช้ได้เลยฮะแรงดีฮะ นี่ฮะ แรงดีฮะตัวนี้ โอ้โหไม่ยอมฮะขนาดลอยขึ้นมาเหนือน้ำแล้วนะฮะ เป็นกระสูบจุดฮะ ชุบ ยกเลยฮะ โอ้โห นี่ครับ สวยครับสีโอ้แต่หางไม่สวยฮะตัวนี้ หางขาด หางขาดนะครับตัวนี้ นี่ฮะ หางขาดครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ก่อนครับตัวนี้ค่อนข้างจะมีไซส์ ไปครับ อย่าปล่อยน้องนะฮะ ไป เนี่ยฮะ ยายแกก็ได้ ปลาซิวปลาสร้อยครับปลาเล็กปลาน้อย กับบรรยากาศวิถีนะครับการหากินแบบ ชาวบ้านฮะ ยกสะดุ้งหว่านแหฮะ หลากหลายวิถีกันไป สวยงามครับนะ ผมจะพาเดินมาดูโซนหว่านแหฮะ มีแต่รุ่นคุณตาคุณปู่กันนะฮะ เนี่ยครับการ หากินของชาวบ้านนะครับ แถวนี้ เนี่ยฮะนะ เราก็ขึ้นมาอยู่ที่ ข้างบนแล้วนะครับ ก็โอเคครับพอมีให้เล่นฮะ แต่ไม่รู้ ว่าจะมี ตาข่ายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็จะเดินเลาะๆริมแนวตลิ่งข้างล่างนี้ฮะ ไปเรื่อยๆเลยฮะ รับชมเลยครับข้างบนว่าจะมีให้อีกสัก ตัวไหมนะคะเราก็จะปิดคลิปอยู่ที่ตรงจุดแถวนี้เลย ไปเลยครับ คงได้แต่อยู่แถวๆนี้แหละฮะเพราะว่า โซนลึกลงไปอีกก็ นานาเขา หาปลาอยู่ตรงนู้นนะฮะ ตีไปข้างนอกดูครับ โอเคครับนะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีตัวแล้วฮะ หรือว่าวาสนาผมไม่ถึงนะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะ ก็จะลานะไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาแก้มือกันใหม่นะครับ อยู่ที่นี่ที่เดิมฮะ รอวันที่น้ำลดลงกว่านี้ครับ เราจะกลับมาตามล่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับ EP นี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่นะครับแจ่มจรัสนะครับในการทำวิดีโอให้นานะได้รับชมนะครับเอาไว้ดูเวลาเข้าห้องน้ำก็ได้ฮะนะ <laughs> นะครับ ขอบพระคุณนะครับนานะที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาเติมกำลังใจให้กันทุกคลิปนะครับวันนี้ก็ขอเอ่ยคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับ